สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงช่างแล้วก็ป้าแปลงผัก วันนี้นางฟ้าก็อยากจะพูดบ้างอะนะ เรื่องที่เกี่ยวกับพี่มารน่ะ หนูคิดว่าความคิดของหนูนะ ความคิดของหนูว่าพี่มารแกไม่มีอะไรหรอก แกแค่เป็นห่วงคนเราอ่ะ มันมี FC สองฝั่ง เข้าใจปะพี่มารอาจจะแรงไปนิดนึง แต่สำหรับตัวหนูเองอ่ะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะ หนูคิดว่าสิ่งที่ลุงเขาพูดอ่ะ ลุงก็เป็นคนแบบนี้ นั่นแหละคือลุงช่าง ลุงช่างเป็นคนแบบนี้จริงๆ หลายๆเรื่อง แต่เขาเป็นผัวเมียกันนะคะ เขาเป็นผัวเมียกันอย่างป้า เอาป้านะ เราต้องวิเคราะห์แยกแยะเนาะ อย่างส่วนป้าเนี่ย เห็นลุงไลฟ์ในช่อง เขาคงไม่ไปโทรหลังบ้านนะ เขาคงไม่ไปโทรหลังบ้านไปเตือนลุงหรอก เห็นลุงขึ้นมาไลฟ์ก็เลยเข้ามาพูดนะ เข้ามาพูดในเชิงว่าเป็นห่วงนั่นแหละนะ เขารู้ คือเอาง่ายๆอ่ะ ป้าเนี่ยเขาอยู่กันมา 20 กว่าปีแล้วนะ FC เขาก็ต้องมีความเป็นห่วง เขารู้ว่าลุงสามีของเขาเป็นยังไง ปาก ใช่ ลุงป้าเขารู้ว่าลุงอ่ะเขาเป็นยังไง ปากลุงอาจจะไวหรืออะไรยังไงที่ป้าชอบพูดบ่อยๆอ่ะว่าลุงเป็นคนปากแบบนี้ แค่นั้นน่ะกลัวว่าจะพูดยาวไปแล้วก็ถูกตัดต่อนะคะ สมมุติว่าเราไปตำหนิคนโน้นคนนี้คนนี้มีชื่อเสียง แล้วเขาก็จะตัดต่อเรา มันจะไปเป็นกระแส เพราะว่าพวกทำมาหาแดกมันเยอะ นี่คือสิ่งที่ป้าเขาเป็นห่วงลุง เพราะว่าคนที่มันไว้ใจไม่ได้อะทุกวันนี้มันหาคนที่ไว้ใจไม่ได้อะหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองมันเยอะ ถูกไหมคะ FC และไอ้พวกที่ใส่ร้ายป้ายสีแม่งก็เยอะ ถูกไหมคะ ป้าก็เลยเป็นห่วงในกรณีนี้ เราดูเราก็เห็น เพราะว่าเราติดตามแกมานานแล้วเนาะ เราติดตามลุงกับป้ามาจะ5 ปีแล้วนะ FC ทำไมเราถึงไม่รู้ล่ะคะว่าสิ่งที่ลุงช่างออกมาพูดเนี่ยคือคนเราเนี่ย อย่างคนนั้นน่ะ คนที่ทำอะไรนี่แหละ เขาสาธารณะใช่ไหม ลุงก็สามารถมาวิเคราะห์แยกแยะมาพูดได้ เขาเป็นกระแสเราก็สามารถพูด อย่างนางฟ้าเนี่ยนางฟ้าก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ ลุงก็ไม่ชอบเหมือนกัน คือหนูก็ไม่ชอบแบบทำทออำทำกับทอรอหันทำมันก็แตกต่างกันเหมือนที่ลุงพูดนั่นแหละ หนูก็มันก็ไม่ค่อยชอบอะเนาะ คนจะไม่ชอบเราก็ไม่ชอบอะถูกไหมจะไปบังคับให้ชอบมันก็เป็นไปบ่ได้ถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่ป้าออกมาพูดเนี่ย คือมันเป็นความคิดของเขาก็คือเป็นห่วงความเป็นห่วงผัวเมียนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าเป็นนางฟ้านางฟ้าก็เตือน ถ้าเตือนหลังบ้านไม่ได้ เราก็เตือนนอก เราก็เตือนบางสิ่งบางอย่างเขาพูดกันอาจจะแรงนิดนึง ซึ่ง FC มันก็มี FC ทั้งของป้า ทั้ง FC ที่รักป้า ทั้ง FC ที่รักลุง ถูกไหม มันก็เลยมีความรู้สึกว่าFC ทางคนที่เขารักลุงเนี่ย เขาก็ต้อง ออกมาต่อว่าเอ้ยป้าจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงทาง FC ที่รักป้าเอ้ยลุงทำไมมาพูดไม่ดีกับป้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย FC ที่อยู่ตรงกลางก็จะมีความรู้สึกว่า ป้าเนี่ยเป็นห่วงป้าเนี่ยรักลุงเป็นห่วงไม่อยากให้ลุงเนี่ยออกมาพูดลักษณะนี้เดี๋ยวมันจะงานเข้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะเราเข้าใจทั้งสองคนแหละ นะคะสำหรับตัวนางฟ้าเองก็คือ ความรู้สึกเป็นห่วง มากกว่า ความรู้สึกเป็นห่วงมากกว่าแต่ทีนี้มันก็มีบางคนเนี่ยพอเห็นมีเรื่องตรงนี้ปุ๊บไอ้นั่นก็เอาไปพูดเอาไปยำนะบางคนก็เอามายำป้า นะคะเอาออกมาเล่นงานป้า นะคะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะป้าเป็นอย่างนี้ไม่ให้เกียรติผัวอย่างงู้นอย่างนี้คือมันก็พูดไปนั่นคือลักษณะของพวกมันที่มันพยายามที่จะเอาเรื่องตรงนี้ไปพูด นะ เนี่ยมันก็เนี่ยพอมัน คือเอาง่ายๆนะเขาเป็นผัวเมียกันเขามีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ นะลุงก็มีสิทธิ์พูดป้าก็มีสิทธิ์พูดเดี๋ยวสองคนเขาก็ไปเคลียร์กันเขาไปตกลงกันเองเขาเข้าใจ ซึ่งกันและกันอยู่แล้วอย่างส่วนป้าเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าลุงเป็นยังไง ส่วนลุงก็เข้าใจว่าป้าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาก็ เดี๋ยวก็ดีกัน นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาก็รักกัน เป็นความเป็นห่วงซึ่งกันและกันมากกว่าในสิ่งที่เขาออกไปพูด มันเป็นความเป็นห่วงมากกว่าถูกไหม นั่นแหละ เป็น คนที่เขาเป็นห่วง เขาก็ต้องออกมาพูดแบบนี้ออกมาเตือนแบบนี้ นะคะแต่เขาไม่ได้ไปด่านี่ เขาแค่พูดเฉยๆแต่เพราะฉะนั้น FC เนี่ยเขาก็อยากให้ ลุงเนี่ยพูดดีๆกับป้าเพราะว่า FC เขารักทั้งสองคนถ้าลุงพูดเพราะๆกับป้า ป้าจ๋าป้าคะป้าขาอะไรเงี้ยคือ FC ก็มีความสุขแล้วคือเข้าใจคำว่า FC เนาะ FC รักทั้งสองคนก็อยากจะให้ทั้งสองคนนะรักกันสมานฉันท์กันไม่ใช่มาด่ากันมาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายก็ทั้ง FC ก็ต้องมา FC ทั้งสอง FC ลุงกับ FC ป้าก็จะต้องมาละหง่องละแหงกันมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราอยู่ตรงนี้มานานเรารู้แต่สำหรับตัวนางฟ้าเองเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ นะคะอย่างเรื่องของพี่มารเนี่ยหนูก็ว่าแกก็ไม่มีอะไรหรอกพี่มารก็เป็นห่วงนั่นแหละแต่แรงไปนิดนึงก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะก็เหมือนลุงอะลุงก็เป็นคนแบบนั้นลุงก็แรงถูกไหม นั่นแหละเราก็เอาเป็นว่าทุกคนที่ออกมาพูดน่ะเป็นห่วงมากกว่าโดยที่ไม่มีอะไรเลย คือความเป็นห่วงล้วนๆ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ นางฟ้าก็เป็นห่วงนะเพราะว่าเจอกับตัวเองมาแล้วว่าตัวเองเนี่ย ถูกตัดต่อถูกนู่นนี่นั่นหลายอย่าง เพราะฉะนั้น เราอะระวังดีที่สุดแล้ว เพราะเราออกมาพูดอะไรเราไม่ระวังปุ๊บอย่างเงี้ย พวกเปรตสัมภเวสีที่อดอยากปากแห้งเนี่ย มันก็จะตัดคลิปเราไปประกอบกัน แล้วก็ใส่ร้ายเราอย่างเงี้ย แล้วลุงเขาเป็นคนดังไง พอเขาตัดต่อไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องมีคนเอาไปเล่น แล้วก็ถูกเหยียบย่ำอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นป้าก็เลยเป็นห่วง ก็ไม่อยากให้ลุงออกมาพูดอะไร แค่นั้นเอง นี่คือความเป็นห่วงของเมียที่มีความเป็นห่วงผัว แต่ผัวเป็นคนที่ พูดตรงๆ เป็นคนที่ ไม่หวาน ก็คือต่างคนก็ต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นแหละ เอาเป็นว่ามันไม่มีเรื่องอะไรหรอก มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง นะ FC ก็ไม่ต้องมาทะเลาะกัน FC ก็ รักทั้งสองฝ่ายนะคะ รักป้ากับรักลุงก็อยากให้ทั้งสองคนเนี่ย รักกันแล้วพูดจากันเพราะๆก็แค่นั้นเองเนาะ FC ก็ไม่ต้องห่วง ลุงไม่ต้องห่วงป้าเนาะ นั่นแหละก็อยากจะให้ FC เข้าใจลุงกับป้าด้วย เราก็ไม่มีอะไรหรอก แต่เราก็เข้าใจนั่นแหละว่าสิ่งที่ อย่าไปด่าลุงอย่าไปว่าลุงเขานะ เห็นไปตำหนิเยอะแกก็เลยน้อยใจแหละ ว่าFC ไปตำหนิเขาแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากจะให้ FC ไปตำหนิเขาขนาดนั้น คือเขามีสิทธิ์ที่จะพูดนะ ลุงมีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ใครก็ได้ นะที่อยู่ ในโซเชียล เขาก็สามารถทำคอนเทนต์ของเขาได้ เช้าๆมาเกิดตื่นขึ้นมาเขาก็อยากจะพูดบ้างอะไรเงี้ย แต่ป้าก็เป็นห่วงนะ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ เป็นอันว่าจบทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ รักกัน รักกันเหมือนเดิม จับมือกันเหมือนเดิม ป้ากับลุงก็ต่อสู้กันมา 20 กว่าปีแล้ว นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็เอาไปเหยียบย่ำ เอาไปเล่นป้า นู่นนี่นั่น เอาไปว่าป้าปากอย่างนี้ ป้าทำให้ผัวต้องเดือดร้อน ไม่เกี่ยวหรอก ป้าไม่เคยทำให้ผัวเดือดร้อนหรอก ความเป็นห่วงมากกว่า แต่บางคนที่เอาไปตีความหมายมันก็เกินโอเวอร์ นะ โอเวอร์เกินไป พวกเนี้ยมันก็คิดแค่อย่างเดียวนั่นแหละ นะ ป้าเขาไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนหรอก เขาอยู่เคียงข้างกันมาตลอด แล้วอีกอย่างลุงก็เข้าใจป้าแค่นั้นเอง ถูกไหมคะ FC เนาะ ก็จับมือกันไป รักกัน รักกัน